คุณชัยธวัชตุลาธนนะครับแกนนำพรรคประชาชนนะครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเนี่ยลงพื้นที่ไปพบปะพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในตลาดนัดเกาะหมีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับไปช่วยหาเสียงให้กับคุณนิรันดร์จินดานาคผู้สมัครนายกอบจ.สงขลานะครับก็มีผู้สมัครสมาชิกสภาอบจ.สงขลาของพรรคเนี่ยเดินทางไปร่วมแนะนำตัวด้วย จังหวัดสงขลามีผู้สมัครนายกอบจ.9 คนครับผู้สมัครเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2ฝ่ายก็คือฝ่ายการเมืองเก่ากับฝ่ายการเมืองทางเลือกครับฝั่งของการเมืองเก่ามีทีมสงขลาพลังใหม่ของนายสุพิษพิทักษ์ธรรมกับทีมสงขลาเข้มแข็งของนายประสงค์บริรักษ์นะครับอีกฝ่ายหนึ่งครับที่เขาเรียกกันว่าฝ่ายการเมืองทางเลือกก็มีคุณนิรันดร์จินดานาคจากพรรคประชาชนคุณสงขลาพอกันทีจากทีมสงขลาพอกันทีที่มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคุณณัฐพัฒน์ชุมทองเชิดบำรุงครับทีมเรารักสงขลาที่มีอายุน้อยที่สุดในบรรดาผู้สมัครทั้ง9คนครับเขาบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นการแย่งคะแนนกันแต่ในภาพรวมเนี่ยมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คะแนนจะยังคงเป็นของทีมการเมืองแบบเก่าเหมือนเดิมนะครับ
และการลงพื้นที่หาเสียงครั้งนี้ก็ถูกจับตามองนะคะหลังจากที่นายชัยธวัชโพสต์ข้อความเป็นแชทไลน์ค่ะที่อ้างว่าเป็นข้อสั่งการของฝ่ายปกครองให้กำนันผู้ใหญ่บ้านจับตาการหาเสียงของพรรคประชาชนนำไปสู่การสั่งย้ายปลัดอำเภอที่จังหวัดลำพูนในระหว่างการตั้งกรรมการตรวจสอบขณะนี้ค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบนะครับก็ไม่พบว่าการลงพื้นที่หาเสียงของคุณชัยธวัชในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
มีข่าวมีคราวว่ามีการจับตามองเป็นพิเศษอะไรตัวของคุณชัยธวัชก็ไม่มีการพูดอะไรเพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับแต่นอกจากฝั่งของพรรคประชาชนต้องไปดูอีกขั้วหนึ่งครับคุณผู้ชมครับพรรคเพื่อไทยตอนนี้เขาก็เร่งเครื่องช่วยผู้สมัครหาเสียงเหมือนกันโดยเฉพาะคนนี้ครับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกครับก็มีกำหนดการที่จะลงพื้นที่ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงต่อเนื่องตลอดเดือนนี้เหมือนกันวันนี้จะไปเริ่มที่เชียงรายครับ
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยจะไปขึ้นเวทีปราศัยช่วยคุณสลักจิตติยะไพรัตน์นะครับผู้สมัครนายกอบจ.เชียงรายหาเสียงครับซึ่งเขาบอกว่าต้องชิงกับบ้านใหญ่ในพื้นที่เหมือนกันก็คือคุณอธิตาธร วันชัยธนวงศ์ซึ่งเป็นอดีตนายกอบจ.คนก่อนนะฮะ
และจากนั้นก็จะไปเดินสายช่วยผู้สมัครนายกอบจ.หาเสียงอีกหลายจังหวัดนะคะตั้งแต่ 12 มกราคมจะไปลำปาง 18-20 มกราคมไปภาคอีสานไปที่นครพนมบึงกาฬหนองคายมหาสารคามและในช่วง 24-25 มกราคมจะเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ทีนี้ไปเทียบคู่ชิงกันสักหน่อยนะครับคู่ชิงอบจ.ในพื้นที่หาเสียงของพรรคเพื่อไทยนะครับไล่เรียงจังหวัดที่อดีตนายกทักษิณจะลงไป
ค่ะ
ช่วยผู้สมัครหาเสียงนี่แหละนะครับซึ่งจังหวัดที่คุณทักษิณจะลงไปเขาบอกว่าก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายสำคัญของพรรคเพื่อไทยเขาเหมือนกันนะครับที่แพ้ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่จังหวัดที่จะไปเนี่ยจะเป็นนักการเมืองบ้านใหญ่ชนกับบ้านใหญ่ซึ่งนี่แหละฮะเป็นเหตุที่ทำไมคุณทักษิณจะต้องลงไปในพื้นที่จังหวัดเหล่านี้นะครับพึ่งบารมีของคุณทักษิณต้องเปิดหน้าเองเลยไปเรียกคะแนนเสียงเองไปที่ลำปางกันก่อนครับนายกอบจ.ลำปางเพื่อไทยมีแต้มต่อนะครับเพราะว่าคุณตวงรัตน์โล่สุนทรครับเป็นอดีตนายกคนก่อน
อืม
จะเข้ามารักษาเก้าอี้อีกสมัยหนึ่งแต่ต้องแข่งกับผู้สมัครอีก3คนนะครับ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือนายดาชัยเอกปัตภีนะครับแต่ก็เป็นโจทย์หินเหมือนกันต้องฝ่ากระแสนิยมของคู่แข่งอย่างพรรคประชาชนซึ่งครั้งนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ส่งชิงเก้าอี้แต่ก็ส่งสมัครในฐานะในตำแหน่งสมาชิกสภาอบจ.ลงแข่งนะฮะ
ไปดูที่นครพนมกันบ้างนะคะมีคุณอนุชิตหงสาดีผู้สมัครของเพื่อไทยค่ะแล้วก็มาชนกับนายกอบจ.คนก่อนคือนางสุภพานีโพสุนะคะเป็นบ้านใหญ่สีน้ำเงินที่ลงสมัครในทีมนครพนมร่วมใจค่ะ อีกหนึ่งจังหวัดไปบึงกาฬรอบนี้เพื่อไทยส่งว่าที่ร้อยตรีภูมิพัฒน์บุญมาตุ่นลงแข่งซึ่งไปลงสนามเลือกตั้งอบจ.ตั้งแต่ปี 63 ผู้สมัครคนนี้ลงในนามของคณะก้าวหน้าค่ะครั้งนี้ย้ายขั้วมาจากพรรคสีส้ม มาสีแดงนะคะแล้วก็มาแข่งกับบ้านใหญ่สีน้ำเงินก็คือคุณแว่นฟ้าทองศรีภรรยาของนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ส่วนสนามอบจ.หนองคายนะครับเพื่อไทยเขาส่งคุณวุฒิไกรช่างเหล็กครับลงชิงเก้าอี้นายกอบจ.กับคุณยุทธนาศรีตบุตรอดีตนายกอบจ.หนองคายครับคนบ้านป่ารอยต่อที่ลงสมัครในนามกลุ่มรักหนองคายส่วนมหาสารคามนะครับเพื่อไทยส่งคุณพลพัฒน์ จรัสเสถียรนะครับชิงเก้าอี้แชมป์เก่าจากคุณคมคายอุดรพิมพ์และที่จังหวัดศรีสะเกษอันนี้น่าสนใจเหมือนกันครับ เพื่อไทยเขาส่งคุณวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะนะครับต้องไปชนกับบ้านใหญ่ดีกรีแชมป์เก่าอย่างคุณวิชิตไตรสรณกุลครับบิดาของคุณไตรสุรีไตรสรณกุลครับ